ใครเคยใช้ CANVA ผมเห็นคนใช้ฟอนต์แล้ววรรณยุกต์ลอยทีไรอ่ะผมจะหงุดหงิด และใน CANVA มันจะมีฟอนต์ของ UID ฟอนต์ของผมนะ แล้วเวลาการแสดงผลนะครับ ตัววรรณยุกต์อ่ะมันจะลอย มันจะไม่เหมือน ตัวอักษรภาษาไทยเวลาเราพิมพ์ที่อื่นใช่ไหมเหมือนมันไม่แสดงผล เหมือนทาง CANVA ไม่ได้ตั้งระบบไว้ แล้วผมเห็นคนใช้ฟอนต์แล้ววรรณยุกต์ลอยทีไรอ่ะผมจะหงุดหงิด ตอนแรกผมคิดว่า CANVA ทำไม่ได้ เพราะว่าผมไม่ค่อยได้ใช้ CANVA นะ เข้าไปดูและเข้าไปลองปรับดู เพราะว่าปัญหานี้มันเกิดกับหลายคน แล้วผมเห็นหลายคนทำสระลอยนะ ผมก็เลยคิดว่าทำไมมันปรับไม่ได้หรอ จริงๆ โปรแกรมมันน่าจะปรับได้นะ ก็เลยไปลองหาวิธีนะครับ ล่าสุดเจอแล้ว ใช้วิธีนี้ครับ ดีใจมาก
ขั้นตอนแรกนะ เราเข้ามาใน CANVA เนี่ย อันนี้เป็นหน้าจอ CANVA ใช่ไหม กดคลิกที่ตัวอักษรนะครับของเรา คราวนี้เราไปที่นี่ครับ Advanced Formatting เสร็จแล้วก็ไปที่ Typography ไปที่ Liga นี่นะครับ แค่นี้เองทุกคน สระก็ไม่ลอยละ จบ
คนออกแบบอะอยากให้เวลาคนใช้งานฟอนต์อะ แล้วใช้ได้เต็มประสิทธิภาพครับ ไม่อยากให้ใช้แล้วมันไม่เต็มประสิทธิภาพ ทุกคนเซฟคลิปนี้เก็บไว้นะครับ หรือว่าแชร์ไปให้เพื่อนๆก็ได้นะ ทุกคนจะได้ใช้ฟอนต์ของ UID Font อย่างมีความสุข ผู้ออกแบบก็มีความสุขนะครับ แล้วเจอกันคลิปถัดไปนะครับ